ออมสินมาเนี่ย
อุ้ยเล็บสี
โอ้ยเดี๋ยวพายเอง
อย่าเพิ่ง
น้ำตื้นแค่นี้นะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ คือบรรยากาศ บ้านน้องทรายเนาะค่ะ
นี่นะ ตามพายฝั่งนี้ให้มันกลับหลัง ให้มันเลี้ยวก่อน
มีเรือด้วย
เออพายทางนั้นแหละทีเนี้ย
น้ำมันตื้นนะเว้ย
ดูแลน้องนะ
อยากลงน้ำ
ไม่ต้องลงมันน้องอยากไปข้างหน้าเลยไปให้มัน
โอ้ย
โอ้ยอย่า
ให้ผมเป็นคนช่วยลากไหมครับ
เป็นไรครับ
ไอ้ช่วยมันก็ไม่แตกต่างอะไรหรอก
แน่ใจ
ไปฝั่งนู้นเขาไม่มีน้ำไปฝั่งนู้นอ่ะ
เฮ้ยผู้ใหญ่เขาเดินกันมากันแล้ว
หมุนเรือ เอาออมสินอย่า
ไปเร็วพามนุษย์เงือก
นี่หน่อยเขาจะเดินมาเล่นกันแล้วน่ะเห็นปะเดินมาเต็มเลย
ผู้ใดอ่ะผู้ใดมาไอ้คิว
นั่นไง
หน้าเบอร์เลยผู้ใหญ่เขาจะไม่เล่นไพ่นี่บอก
เอ้ย
โอ้ยน้ำเข้าเรือหมด
มามาแล้วขอไป มาเรานั่งด้วย เล็กเล็กเล็ก เออมาไปลองดู
พี่ฉีก
หากล้วย
ช่วยพี่ด้วย
เป็นยังก็เล็บฉีกเดี๋ยวมาเอามาพายดู
เล็บทีเนี้ย
เล็บฉีกอ่ะ มาเนี่ยแหละจะลงน้ำเล็บมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
โอ้มันชุดสวยลุกน้ำไม่ได้
โอ้โหเล็บกูยิ่งไม่ได้ตัดเล็บเท้าไม่ค่อยเป็นไรแต่เล็บมือเนี่ย
ไปขึ้นไปตรงท่าน้ำ
ลืมตัดเล็บ
เจ็บไหม
ได้ไปถึงนี่
หิน
จะโดนลงไปบ่
บ่สิขึ้นมาข้างเทิงแต่ประเทศนี้ มันแค่ของ
สาวนะเล็บยาวเนาะ
ยังเห็นมาทุกที
สาวเล็บยาวยอมไว้เล็บ เพื่อที่จะมาไหวเนาะ
สิเฮ็ดหยังก่อนนี่
ปลูกข้าวน้ำหอมครับ
ปลูกมะพร้าวน้ำหอม เอานึกว่าสิเฮ็ดไอเป็นสวนอาหารแหม
น่าจะหลังจากที่
อย่าเพิ่ม
มะพร้าวเขา
รอคุณยายขอคุณยาย
รับหมากรับผลอยู่
หลังจากมะพร้าวรับหมากรับผล ก็สิเปิดเป็นสวนอาหาร
อนาคต ตอนนี้คือขอให้
กบน้อยเจ้าเรือขึ้นแล้ว
ได้
กบน้อยจะไปจอดเรือที่ท่าแล้ว
น้ำสิบ่ท่วมบ่
ลึกไหมพี่ดอน
ผมก็ยังบ่แน่ใจแต่ว่าถ้าท่วมก็คือบ่
ลึกไหมพี่ดอน
ไม่เลิก
ติดครับ
โอ้ มะพร้าวเฮาก็บ่ตาย
เรือหน่อย
อ๋อ
ขอเรือหน่อยครับ
ขอนั่งเรือด้วยได้ไหม
เพราะว่ามันก็บ่ตกทุกปี
เรือจะหมดเรือแล้ว
ปีไหนที่ว่าน้ำท่วม
ไม่ต้องเล่นเรือแล้ว
ก็จะท่วม
ขอเล่นหน่อยได้ไหม
ประมาณบ่เกิน
อืม
มาเก๋
เดี๋ยวอยากมานั่งนี่
เล่นเรือได้ไหม
นั่งกลางนี่เกียร์จะเล่นน้ำเป็นไร
ไปด้วย
ขึ้นมา
ชุดสวยชุดสวยหนูชุดสวยหนูนั่นน่ะ
ทำไม
ชุดสวยหนูนั่นน่ะเกลเกล
อะไร โอ้ยจมน้ำหนา
ถึงเชือกเรือมาเล็ก
ยอมขอนั่งด้วย
ไปเข้าไปที่ฟัง
ถ้าจะลงก็ถอดชุดสวยดิ
ดูชุดตัวเองสิมิเกลไปขวาไปขวา
ถอดชุดสวยถอดชุดสวยให้เล่นจักเบิดพ่อมีแห้ง
ไปขวา
เกล
ซ้ำมีหมู
นี่
นั่นเด้พี่อันก็เยอะนั่นมาอยู่ใกล้ๆเนาะ
ได้สูงเนี่ยนั่นได้สูงนะ
ไอ้สูงมึงอย่าปล่อยนั่นน่ะมันบ่รู้เรื่องมันว่า
ไปลงมานี่ลงยืนตรงนี้ยืนตรง
มา
ห่วงอย่างนะ
นี้ไป
แม่นครับ
เกล
ต้องมีชูชีพสร้าง
ไม่ห่วงอย่างมัน
เฮ้ยคือดินอยู่ข้างล่างเลยว่ะ
อย่าง
เอาล่อรถไปตรวจ
แม่น
เข้ามาแม่
รถมานี่กับนี่แล้ว
ที่สร้างกันชูชีพไว้ให้เราอยู่
กูจะกระโดด
อุ้ยลึกใช่ไหมล่ะ
เด็กน้อยน่ะซุ่มติดแขนน้ำเขาเนี่ย
ไปเร็วๆเฮ้ยดึงเชือกมาทำไม
เฮ้ย เอาแขนกับมันก็บ่เกะกะ
ไม่ลึกใช่ไหมเพื่อนกูจะเนี้ยบอกอยู่
แม่นอยู่ดอก แล้วก็มันบ่
อุ้ยกางเกง
ลอยไป
กระท่วม
ลูกพ่อเขานำ
แค่นั้นแหละ
กระท่วมกระท่วมอ่ะ
มึงอย่าออกไปจากบริเวณนี้แท้ ไปน้ำไม้บ่ได้น้ำท่วม
เฮ้ยเชี่ยมตำมือตกเรือนะ
คนตัวสูงก็จะหอดดินไว้จังหน่อยคนตัวสูง
เฮ้ยเรือ หัวเราะหัวเราะอีสัตว์ขำ
ไปด้วยไปด้วย
กันหัวว่าไม่มองเลยนังเสียเขาก็ได้เตรียมมาอีหลีแล้ว
ขึ้นเรือด้วย เฮ้ยมันนั่งได้3 คนนะแล้วพี่แกมขึ้นมาเนี่ย
ตรงนั้นลึกไหมเพื่อน ตรงนั้นลึกไหมเพื่อน
น้ำมันทะลุกันมาเลยเด้อเนี่ย น้ำทะลุกันมาเลยเด้อเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหว
นี่มีคู่นั่นแหละ
ละไปมองท่านมันก็ไป
ไปนั่นก็โค้งโค้งที่แล้ว
โอ้ให้โค้งได้
ได้โค้งเลย
เพื่อนตรงเพื่อนลึกไหม
ลึกทุกตรง
เกลจับดีๆ
พี่แกมหันเรือหน่อย
ฮะ
ไป พี่แกมนี่พี่แกมไปทางนี้ทางนู้นมีหนาม
เนี่ยความโครงการมาเห็นที่ดีใจนั่นเรา
ทางนี้
ให้รวบไว้เราเบิ่ง
ว่าสิพาเด็กน้อยมาหยิบโยเดี๋ยวสิเตรียมนั่นมาก่อนเขาเมียเยอะ
กระโดดสิ
ก็ต้องไปเสียเงินไปสวนน้ำมานี่รอดพี่
แม่น
ไปหน้า
เสียวดอกไม้ลงมาบ้าน
เอาห่วงยางมา
ไปซ้ายไป
ฮะ
เอาห่วงยางมา
ซ้าย
ดอกไม้อันคอย
เฮ้ยกูจมเรือกูจมเรือ
ไว้แล้วก็เสียมาวานน้ำหัวให้บักอันนั้นเห็นย่ามมันเสีย
อย่ากัน
ครับ
แต่ว่าเขาบ่มั่นใจอยู่น้ำมันย่านน้ำท่วม
โอ้เจ็บ เว้ย
น้ำมันก็จะมีแน่อยู่หั่นแหละแต่ว่ามันท่วมบ่โดนดอก
ท่วม
บาย
เพราะว่าพ่อแปมน้ำคือว่าท่วมมันไฟมันมีบ่ว่าสัตว์เขาได้แล้ว น้ำคือว่าท่วมมันไฟนี่บ่ว่า
แกมไปด้วย
เออน้ำมามัน
พี่จะจับเอง
บ่ถึงขนาดนั้น
ทำได้
มันอยู่สั้นเทิงมันสั้นนั่น
แต่ว่าน้ำเดี๋ยวนี้มันก็บ่แห้งแล้วล่ะเนาะ
มันมีหม่องระบายได้ไหม
แม่น
มันหลาย
ก็นั่นเด้ลงไป
น้ำ
ท่วมมันสิบ่โดนก็ยังสมัยตะกี้
หั่นนี่
เออเพราะว่าน้ำซุมื้อนี้มันบ่แห้งคือแต่กี้แล้ว
คลองมันหลาย
มันเป็นตื่นนี่คิว มันตื้นตรงไหนวะ ไหนโอ้โหโคตรลึกแล้วแถมดินมันแบบไม่แข็งแรงด้วย
ฝนลงมาแล้ว
ดินมันไม่แข็งแรงมันจะยืนได้ไง
มันอยู่ที่
ถามหน่อย ถามหน่อย
100 350
โอ้มุมอ่ะ
มึงจะไป
ไปเล่นน้ำจนว่าดำปี้ๆจนว่าแม่ง
เมื่อนั้นไป
โมเมไม่จะนั่งกลางนั่งหลังนะ
อ่างน้ำพาน ลงจนว่าขึ้นเท่าเดียว5 โมงแลง ลอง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 
เฮ้ยจมหรือไม่ช่วย
นี่แล้วสิไปเรียนนี่ยังไงมันเสียเงินนี่มันเรียนของเจ้าของนี่
ไม่เกี่ยว รีบขอลองว่ายน้ำแบบพี่แอมรอรับ
โอ
เฮ้ยอย่าว่ายไป้ไกล
ย
อยากเรียนน้ำหมู
สาวข่อยบ่ได้ลงน้ำน้ำหมู่บัดนี้เหลือผู้เดียวเนาะอีจังไดบัดนี้
เออ
หมู่เล่นตามๆอยู่
เอาเรือมาให้น้องขี่ด้วย
ทำลาย เออ
พี่แกม
เออนั่นแหละชุดนั้นแหละเล่นโลด
เออนั่นแหละสวยแล้วนั่น
ไป ไปแล้วก็ช่างมัน
น้ำสูบเขาเบิดทุกหยดเลยนะครับ
เวลาเกม ไปยายบอกแดงเราต้องหยุดก่อนไปแล้วมาเร็วเร็ว
เบิดแล้วก็สูบคลองขึ้นมามันเป็นคลองครับตอนนี้
โอ
คลองหลวง้
บ่แม่นน้ำธรรมชาติดิติ
ครับเป็นตั้งแต่บ้านตั้งแต่พุ่นละครับบ้านบึงโนในพุ่นน่ะ
โอ้
บึงโนในกับบึงแล้วก็ลงมาบึงฟ้าแลบแล้วก็ลงมาบึงโน ก็ยาวมาเลยครับเป็นคลองยาวมาแล้วลงมาฮอด บึงใหญ่โคกสีเลยครับคลองเส้น
อืม
เวลาระบายก็ระบายลงบึงใหญ่โคกสี
อืม
อย่าไปไกลเด็กน้อยอย่า
ว่าแม่น้ำมันอัน ลอกขึ้นมานี่มันก็มีน้ำโลด
น้ำสูบเขาทุกหยดเลยครับ
อืมแสดงว่าลงทุนหลายตัวนี้
เราก็ไปซื้อท่อพญานาคมาแล้วก็ตาแล้วก็รถ อีแต๊กแล้วมาดันให้ประมาณ สูบมี3-4มื้อเลยนะครับนี่บ่โดนเลย
อืม
บ่ได้สูบหมดมื้อพร้อม พอ6 นิ้ว
เราอยากว่ายแบบเนี่ยให้เราแบบตรงๆ
จับดีๆนะค่อยๆนั่งลงไปเดี๋ยวมันลื่น
มันอยู่ไกลนะครับมันดันจนลงมาเข้าเดียว
อืม
<laughs> โอ้ยเล็กน้อยก็มักเป็นหยังแล้วนะเล่น
ม่วนนั่นแหล้ว
ขนาดน้องก็ยังยืนได้แล้ว
อ่านมาเอานะ
แต่กี้
อยู่นี่เพิ่นมีหมู่เพิ่นมีผู้เดียวก็เลยบ่ได้เล่น
อืม
ถ้ามันมีหมู่จังซี่มันได้เล่นหลาย
นั่นมิเกลอย่าลงไปลึก เห็นไหม
จุงลง
ไอ้ใด
เอาคนนี้
ว่ายน้ำ
เด็กน้อยอยู่นี่ล่ะเรียนนี่ล่ะเด็กน้อย
มันต้องมี ปอกแขนเนาะมันจังว่ายหัดว่ายน้ำไปในตัว
แม่น
ลงไปลงไปลงไปอีก
ถ้าชูชีพมันก็ ฟู่เกิน
จับบันไดไว้เหมือนที่พี่เกลอย่าลงอย่าปล่อยมืออย่าลงไป
เราอยากว่ายน้ำแบบตรงๆเนี้ย
ลงไปแล้วก็เอามือจับ
มิเกล
แบบไหนแบบนี้เหรอ
อย่าไปอาศัยอีคิวเด้อ
ย้อนฟังกันด้วย ถ้าไม่จมพี่มารอรับด้วยเร็วๆ
ออกัสอย่าไป
เฮ้ย ไม่อยากให้พี่มารออย่าทำให้ตัวเองจมน้ำดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นไรจะกรี๊ดดิ เนี่ยเราอยากรู้นะว่าวิธีการว่ายน้ำอยู่แบบเนี้ยทำยังไง
อ้าวตอนนี้เข้าคนแล้ว โอ้
พี่อยากมาพี่อยากมา เฮ้ยอย่าผลักเราออก
ทีเล็กจะพาน้องไปลึกเด้อ
โอ้ยรู้ว่าน้ำหนักมันเกินขึ้นมายับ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 เลยเนี่ย ยับ
เอาคนเคยเห็น
ไม่ไปหายไปไหนนึงอ่ะ ไม่ไปหายไปไหนนึง
ดีบ่
วัดเป็นเงินฟ้องเนาะ
ยับยับยับ
โอ้ย
อ๋อดูพี่เจ้า
เราจะมาผลักคนอื่นเฉย
ยับทำไม
เฮ้ยเมื่อกี้พี่อาร์ต
เออมันมีเฮ็ดเป็นที่เฮ็ด ปลอดภัยสำหรับเด็กน้อยเด้นี่
เมื่อกี้กันว่ายน้ำ
ยืนได้อยู่ตรงนี้นะ
เกี่ยวกับเรื่องเหรอ
ขอการอย่าขึ้นแบบนี้
ไม่อยากเข้าไปเยอะ แต่โอ้ยเดี๋ยว
เลย ไม่รับนี่มาพี่อุ้มขึ้น มา
ออมสินมานี่ก่อน ออมสิน
หันหน้าขึ้นพี่เกลขึ้นมาหน้าเข้าไม่ขึ้นหันหน้าเข้า
เฮ้ยน้องได้อยู่หันเลี้ยวเลี้ยน่ะบักแกม
ออกัสอย่าขึ้น
กูอยากกอดอยู่ตรงสี่ดู
ถ้าขึ้นแล้วโดดอย่าขึ้น
เฮ้ยด้านหลังกระโจมอ่ะมานั่งหน้าหน่อย
เอานี่เป็นเรือ
อ๋อมีเกลียวแกมมีเกลียวเลิกนี่หัน
เอาน้องขึ้น
มันบอกคืน
เรือสิความนี่หั่นน่ะ
เกลอย่าเกาะ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
อย่าเดียว
มิเกลอย่าปล่อยเรือเด้อ
มันแค่หน้าอกพี่เองนี่ไม่ช่วยได้หรอก
ว่ายมาว่ายมา
ไปพาไปลอดใต้สะพาน
มิเกลอย่าปล่อยเรือ
เฮ้ยใครโตยัง
อย่าเวอร์อย่าเวอร์
ไข่หอย ไข่หอย
นี่แนวลอยน้ำนี่
นั่งดีๆ ถ้าดิ้นน่ะ มันจะนี่แต่ถ้านั่ง
อย่าเวอร์มันมาก
ไอ้นั่นแหละข้าวนี่นั่งได้
ขึ้นมาดิ ไม่อันนี้มันแตก
มันแตกแล้วเหรอ ออมสินอ่ะแล้วนี่ก่อนเดี๋ยว
ออมสินไม่ขึ้นบันไดดีๆ ดินเขาจะพังมันเพิ่งทำใหม่
เนี่ยเราอยากรู้นะว่าวิธีการว่ายน้ำแบบอยู่นิ่งทำยังไง
เดี๋ยวเราหอดก็ไม่เห็นคนดำๆนี่
อย่าเพิ่งมาเด้อมิเกลอ่ะ อย่าเพิ่งมา
อามเอาน้องมิเกลไปไว้ก่อน
เอาขึ้นตรงนี้ก็ได้มิเกลเอานิ้วลงไปเลย
ขาไม่ถึง
โอ้ยมานี่มานี่
ลองดู
ขึ้นมาเพื่อ
นี่คิวรู้ตามทดสอบว่ายน้ำไม่ช่วยนะ เร็วก็ว่ายได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไร
ก่อไม้ก่อไม้แรงก่อสะพาน
ก่อไม้ก่อสะพานไหมก่อสะพานไหมไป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 พี่มาฝึกว่ายน้ำดิแบบนี้
ต้องเล่นนี่กลัวนะ
เอามันขึ้นไปเพิ่มไม่ต้องเล่นกับเพื่อนเลย
มา
พี่คิวมาฝึกว่ายน้ำกันฮะฝึกจากนี้ไปตรงนั้น
อามปักหัวเรือเข้ามาหาพี่ดิ
เฮ้ย เคียวพี่เคียวหนาวเอาจมพี่ ทำอะไร
มา
เฮ้ยเราว่ายน้ำได้
มิเกลเธอไปขุด
เฮ้ยเราพนมมือเราว่ายน้ำได้ดูอันเดียวดูพี่อยากจะสอนว่ายน้ำฮะแต่แรกคุกเข่าแบบนี้ แต่ที่สองพนมมือแล้วก็ได้ ว่ายน้ำมือแล้วก็ว่าย น้ำ
ทำไมไม่ใส่กางเกงในเล่น
เจ็บหลังคนเลย
ไม่เจ็บได้หรอ
โอ้ยลูกนี่แล้วอีว่าเนี่ยทำไมมี
ที่ตรงไข่แตกแต่ว่ากันต้องไข่แน่
หนักออกเดียวเนี่ย นี้เข้า คือทางนี้เข้า คือทางนี้เข้า
ไอ้เชี่ยดิ เดี๋ยวนอนเล่นมานี่ไป
ไปไปไปใครขึ้นมาแล้ว
ป้าบ้านนี่ บ่จังไดอ้ายก็สิเมื่อ
เนี่ยมาที่บ้านนี่ มาเดี๋ยวมือรุ่นสิมาไหม
เพิ่นจังสิมามีเรื่องอย่างมา
สิเตรียมเนี่ยมาเล่นน้ำ
วันที่เท่าไหร่
วันที่ไหนไม่รู้
วันที่3
วันที่3ป้าไปทำงาน
นาง
วันที่2
ขึ้นมา
วันที่2ไม่ได้วันที่2รุ่นหวย
บ่อยากคืน
วันที่1อ่ะ
วันที่4วันที่5
บ่อยากคืน
ไปกลับ
บ้านนี่ไปล้างน้ำ
เออ
เตรียมห่วงยางเตรียมอะไรมา
มาเด้อมาเด้อ กลับแล้วเด้อ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวเดินกลับ
นี่เด้อีแหลม แหลม นี่ดิ
ดูพี่แกมคราวนี้จะเอาหัวโขก เฮ้ย ว่ายน้ำไงวะ เดี๋ยวคุณยายอยู่เฝ้าก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่แล้ว คุณยายก็จะกลับแล้ว
ปลาขึ้นขึ้นขึ้น
ไป บ่ เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ค่อยมาเล่นใหม่
เร็วรีบโดดดิ
คุณยายเฝ้าก่อนได้ไหมวะ
ดันแกปีนขึ้นมา
คุณยายเฝ้าก่อนได้ไหมวะสั้น
อยู่ปไหนแล้ว
นี่อ่านตัวมันคำเหรอ
อยู่ป.5นี่แหละ
ไปไปพอแล้วพอแล้ว ขึ้นขึ้น
พี่ว่ายเป็นเหรอ นี่ว่ายว่ายดูดูจะว่ายตามให้ดู
เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่แล้วค่อยมาเล่นใหม่
มาวันไหน
ไป
คุณยายมาวันไหน เออเจ็บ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 เฮ้ยอย่าผลักแล้วอ่ะคุณยายจะมาเล่นอีกวันไหนอ่ะ คุณยายจะมาอีกวันไหน
มาแล้วปีหน้านั่นแหละ
มันที่ห้าแหละมา น้ำเข้าคอกูอีกเหี้ย ยันเดิน อย่าทำ พี่แก้วพี่แก้ว
ไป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 
โดนแล้วมาดูไม่นานเลยปะ
อืม
สนุกสนุกกี่ สนุกกี่ เอาอีกพี่ จบแล้ว ตาม
เสียนต่ำ
ตามตาม ไปกลับกัน